ไปดูในเรื่องของวาระแห่งชาติกันหน่อยกับการกำจัดหรือว่าขจัดในเรื่องของยาเสพติดค่ะทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะก็เดินหน้าขจัดยาเสพติดค่ะนำกำลังพลนะคะที่ปฏิบัติงานอยู่ภายในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ะให้มีการเข้ารับการตรวจสารเสพติดค่ะย้ำว่ายึดมั่นในยุทธศาสตร์คนดีตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่สนามฟุตซอลนาควานิชกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีได้จัดให้มีการตรวจหาสารเสพติดในกำลังพลทั้งหมดค่ะกว่า หนึ่งพัน นายโดยมีพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ร่วมพบปะให้กำลังใจให้กำลังใจกับพี่น้อง ในส่วนของกำลังพลที่ปฏิบัติงานในกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าค่ะซึ่งต้องบอกว่าได้เข้ารับการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเพื่อคัดกรองคนดีมาทำงานตามยุทธศาสตร์คนดีส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะทั้งนี้ก็เน้นย้ำให้กำลังพลทุกนายต้องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยค่ะ
ค่ะทางแม่ทัพภาคที่สี่นะคะก็ได้กล่าวสำหรับการตรวจหาสารเสพติดในครั้งนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของกำลังพลให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นแบบอย่างให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจต่อเจ้าหน้าที่ภาครัฐนอกจากนี้ก็ได้เน้นย้ำมาตรการในการควบคุมอาวุธของกำลังพลให้มีความปลอดภัยรวมไปถึงความเข้มงวดในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ไม่อาจควบคุมได้ทั้งนี้แม่ทัพภาคที่สี่ได้เน้นย้ำต่อกำลังพลทุกคนว่าต้องยึดถือยุทธศาสตร์คนดีมีความโปร่งใสและจริงใจทุกนายต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและไม่สร้างเงื่อนไขในพื้นที่ทั้งกำชับนะคะระเบียบวินัยของกำลังพลที่อาจส่งผลกระทบที่อาจส่งผลเสียต่อการปฏิบัติงานรวมทั้งกำลังพลต้องมีจิตสำนึกในความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอีกด้วยค่ะ